สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่แตะสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับ <coughs> สำหรับมองอย่างเซียนสายสูงนะครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกวันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับจูบิเลลีกเบลเยียมครับเมเชเลนกับเวสเตอร์โลนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะเมื่อวานขยับเยอะนะก่อนเกม นะไปที่3ชั้นครึ่งนะฮะจบ5เม็ดเลยนะครับก็สูงไปนะครับส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันพุธที่ 23 เมษายน 2568 ครับไปที่ฟุตบอลเบลเยียมจูบิเลลีกนะครับรอยัลอันเวิร์ปนะฮะจะเจอกับราซิ่งเกงนะครับผมโดยเกมในคู่นี้ครับอยู่ที่เกือบ3ชั้นนะสำหรับกำแพงสูงต่ำนะฮะส่วนหน้าบอลครับเป็นทีมเยือนนะครับก็คือทางด้านของราซิ่งเก้งนะครับที่บุกมาเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ โดยรอบนี้เป็นเกมในรอบเพย์ออฟนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยรอยัลอันเวิร์ปนะครับ15 เกมในบ้านชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 ครับยิงได้ 33 เสีย 17 ส่วนราซิ่งเก้งนะครับ15 เกมเยือนชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับยิงได้ 25 เสีย 24 ประตูเจอกันล่าสุด 2-2 นะครับสูงนะก่อนหน้านั้นมี 2-0 1-0 0-1 ที่ต่ำแล้วก็ 3-0 ที่สูงครับ รอยัลอันเวิร์ปนะครับล่าสุดใน 0-0 กับ 0-1 ต่ำนะครับก่อนหน้านั้นมี 2-3 5-1 สูงนะครับแล้วก็ 0-0 ต่ำนะครับ ส่วนราซิ่งเก้งครับ 1-2 1-0 1-2 4-0 แล้วก็ 2-1 ก็สูง 4 ครับต่ำไป 1 ครั้งนะครับ ก็จริงๆแล้วไอ้รอยัลอันเวิร์ปอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่าเกมในบ้านมันก็ยิงประตูได้เยอะนะครับดังนั้นโอกาสที่จะ 2-1 ขึ้นไปยังไงก็ไม่น่าพลาดครับคู่นี้อาจจะไปจบที่ 2-1 3-1 หรือ 2-2 ขึ้นไปครับก็น่าจะมีโอกาสเทเต็มนะครับอย่างน้อย เบาต้องมานะครับสำหรับคู่นี้นะก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมมาดูนะครับสำหรับศึกฟุตบอลเบลเยียมจูบิเลลีกเตะกันในเวลา 1:30 นะครับรอยัลอันเวิร์ปกับราซิ่งเกงนะฮะก็เป็นตัวเลือกของสายสูงในวันนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับมองอย่างเซียนด้วยไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอให้แฮปปี้ทุกท่านสวัสดีครับ